ขาลายออกแล้วบ่ ขาลายออกแล้วพี่น้องเขาว่าขาลายออกแล้วพี่น้องใส โอ้สองแล้ว สามตัวนี้เนาะ สามดอกแล้วพี่น้อง เอา
เห็ดเนาะ
เห็นนั่นอุ้ยอิหยังคืองามแท้
เห็ด
ปาดเห็ดขมก็เอาเอา เป้า ปาติโทษพี่น้อง เอาหมาแล้วนะพี่น้องเอา มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ตัวนั้น
เพิ่งหวานออกพี่น้อง
โอ้ กูไม่ตอบ เป็นขมเลย โอ้ยมันเหนา
เห็ดเพิ่งขาลายเพิ่นว่าพี่น้อง
นี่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 เราเจ้าบนาเนี่ยวะ
อยู่แถวนี้แหละครับนั่น
หมดเจ้าบ่เพ้อเด้อน้อง
อ๋อพี่น้อง นี่ เห็นเอเลเอละมา
หวานลอกได้เด้น่ะ
เออมามามา พี่น้อง
กำลังไปเลยเนาะ
กำลังออกแล้วนี่กำลังออกแล้วแต่ว่าฝนมัน ความอำนวยการเนี่ยพี่น้อง
ความด้วยกัน
นี่หาโมไอเนี่ยบ่เพ้ออีฮวนจีน่ะทุ
นี่มาหลายคนอยู่พี่น้อง นี่คนนี้ก็มาหลายมาจากสารคามแล้ว ไหนใส่ล่ะนั้นบอยยงหนึ่งไหน โอ้ยเห็นจ่าจ่าเลยเนาะครับ นี่ มาสามตัวเลยพี่น้อง ไปไปไปเอาหา โอ้ยหมานี่ลีเนาะคนชื่อหมาเนาะยังไงก็หมาเนาะ
แกอีกว่า
ก็บ่เห็นเนาะยังไงนั่นทางไหนโอ้ยเท่าบ่เท่าก็เอาตีไปเป็นหมู่บ่เท่าดอกพอดีแหละ
อีต้องฮวนเนาะแน่นี่
เออ
ไหวไหม
เอาหาหาตีครับพี่น้อง หาสิ <laughs> ว่าสิยายมอง
ถ้าเคลียร์เนี่ยซอเห็ดพึ่งหวานต้องซอ
เนาะ โอ้ยเนาะมากับคนหมาเด้อครับนี่มากับ น้องสาวไว้นี่โอ้หมาน่ะลีเว้ยพี่น้อง คนนี้ขึ้นไหนมาแต่ว่า นี่คนนี้นํพี่น้อง
ฝ่าเบิ่งคนแน่
ยังอ้ายอู้ได้หลายแล้วตัวนี้แหม
เต็มตะกร้าแล้ว
ฮะ
เต็มตะกร้าแล้ว
โอ้ยเนาะได้หลายลีแหม นี่ เต็มแล้วครับพี่น้องนั่นตะกร้าโอ้ยเห็ดบางไงครับสุกน้ำน้ำกับมันก็บานที่พี่น้อง นี่ นะครับ มืดอยู่พี่น้องยังมืด มาเบิ่งพี่น้องนี่โอ้มาเบิ่งนี่
นี่แม่เนาะ
มีแต่เห็ด
แสบบ่มัน
เห็ดโพ่นเห็ดไข่เลยพี่น้องนี่โอ้ยยากๆเลยพี่น้อง
ต้มจะต้มใส่บะขามคือใส่ต้มแล้วมันสีเหลืองแบบนี้
บ่
โอ้ยเนาะ
เลยถ้าเจ้าบ่ใส่มันสีดำ
อันนี้คือเห็ดหยังนี่
เห็ดเผิงคาลาย
เห็ดเพิงขาลายพี่น้อง
เปรี้ยวคือใส่ให้มันเปรี้ยวแหม่เราเวลานั้นมันสิ
ปลา โดนๆเถอะพี่น้อง
เอาไปก่อยเห็ดคือลาบคือหยังเฮาแหม่มันสิแซ่บ
ปลา โอ้มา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 เขาเบิ่งแน่เขาเบิ่งแน่โอ้ยเขาเบิ่งแน่เป็นหยังใส่
คุณ
เอาเบิ่งผู้งามแน่ว่าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเด้อเบิ่งขอเบิ่งแน่ได้หลายบ่
ถ้าเด็กหน่อยนะเรียนเรียนหลาย
ปลาพี่น้องมันสิเหลือบ่พี่น้องเปิดเปิดให้เบิ่งแน่เพียง ปุ๊
เห็ดเสียพุ่นงามงามขาลายแก
ฮะ โอ้แม่พ่อ บ่เหลือหรอกป่าเบิดแล้วมึงมีแต่คำงามเลยครับพี่น้องโอ้อยู่ทางไหนมือเจ้า
อยู่เมืองแก
เมืองแก่นะ โอ้
บ่แม่นข้าวคุณเฮ็ดมันออกหลายบ่
บ่มีบ่มีปลาพี่ละปีใดตัวข่อยมัน
นะจะมาแต่เช้าบ่มือเจ้า
บ่มาบ่ายสี่โมงนี่ห้าหลาน
นะ
ข่อยมีแต่ปลาหลานนอน
โอ้พี่น้อง มีแต่เซียนๆเลยมาหาปาดเห็ดก็เห็ดกำลังออกพี่น้อง
คนอยู่
คน
ทางจอมพระเห็นไหม
จอมพระผมอยู่จอมพระครับ อยู่จอมพระครับ
เออเดี๋ยวล่ะคนอยู่จอมพระพ่อ
ครับพี่น้อง โอ้บ่เหลือแล้วครับพี่น้อง
เหลือ
เอา
นั่นแหละ
น้อโอ้พ่อส้มเซียนเลยครับ <laughs> มีแต่เซียนเซียนเลยเห็นไหมเอาซันมีแล้วครับพี่น้องพอกันคลิปไหมครับ คลิปนี้ซันมีแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับผม